มือใหม่เข้ามาอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมเราโพสต์คลิปโพสต์วิดีโอหรือว่าโพสต์รูปภาพโพสต์ข้อความไปแล้ว ระบบไม่ดันช่องหรือว่าช่องของเราไม่ถูกดัน หรือว่าทำไมเราไม่มียอดวิว ไม่มียอดรายได้ขึ้นมา อ่ะวันนี้น้ำหวานจะเอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ สิ่งสำคัญแล้วค่ะทุกคนมันจะร่วมเป็นอยู่มีอยู่ 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ก็คือระบบดัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำโพสต์อัพขึ้นไปแล้ว ระบบมันดันบวกกับการที่คอนเทนต์เราดีอะทุกคน มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้ระบบดัน พอระบบมันดันดันดันขึ้นเรื่อยๆ มันจะทำให้เพื่อนเห็นโพสต์เรามากขึ้น 2นะคะก็คือฐานแฟนๆก็คือหมายถึงว่าเรามีผู้ติดตามเยอะ เรามีเพื่อนเยอะในช่องของเรา มันอาจจะทำให้ช่องของเราโตได้เร็ว อันนี้มีอยู่ 2 รูปแบบนะคะ แต่น้ำหวานไม่รู้ว่าคนอื่นใช้รูปแบบหรือว่าเทคนิคไหน แต่ทีเนี้ย น้ำหวานมองว่าถ้าวันไหนที่น้ำหวานมีการโพสต์รูปภาพเนี่ยน้ำหวานจะได้ในส่วนของยอดการเข้าถึงเนี่ยถือว่าน้อยอยู่นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำหวานทำคลิปวิดีโอน้ำหวานจะได้ยอดการเข้าถึงแล้วก็ได้จำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นบางทีการที่เราโพสต์ไปเฉยๆหรือว่าการที่เราทำคลิป อันเนี้ยเราอาจจะร่วมกับการแชร์ด้วยนะ ถ้าวันนี้เราทำคลิปไปแล้วเราไม่ถูกแชร์แล้วไม่ถูกนำส่งออกไป บางทีนะคะ มันจะอยู่ในแค่วงแคบอะทุกคนไม่มีคนเห็นเราอะเอาง่ายๆ แต่ถ้าวันนี้เราทำคลิปขึ้นไปแล้ว เอ้ยคอนเทนต์มันน่าดึงดูดเนาะ มีคนมาแชร์แชร์แชร์คลิปของเราไป อันนั้นแหละเขาเรียกว่าโพสต์ที่ดีนะคะ ก็คือมีคนกดไลค์คอมเมนต์แชร์ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะ ในวันนี้ใครที่เป็นมือใหม่ต้องรู้ในสิ่งนี้ก่อนก็คือ รู้ช่วงเวลาจังหวะในส่วนของการโพสต์ 2รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองจะทำคอนเทนต์น่ะคืออะไร พยายามไปในรูปแบบเดียว เพราะคนจะเข้าหาเราได้เร็ว ถ้าใครไปรูปแบบสเปะสปะ คนมันเข้ามาหลายกลุ่ม แล้วมันทีเนี้ยคนพอคนดูแล้วมันรู้สึกสับสน เหมือนกับวันเนี้ยถ้าสมมติว่า น้ำหวานเนี่ยทำคอนเทนต์แบ่งปันแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งน้ำหวานไปต่อยมวย พี่ๆทุกคนอาจจะสับสนก็ได้ว่าเอ้ยทำไมน้ำหวานกระเด้งกระเดือดไปแตะต่อยมวยแล้ว นั่นซึ่งมันเป็นคอนเทนต์ที่สเปะสปะนะคะ แต่ถ้าเราเป็นคอนเทนต์เดียวเฮ้ยมันมีสิทธิ์ที่แบบว่าเอ้ย FC เราจะเข้าหาเราในจุดตรงนี้ได้ 3นะคะก็คือเวลาที่ทุกคนทำคอนเทนต์อย่าลืมที่จะมีการติดแฮชแท็กให้ตรงกับสิ่งที่ทุกคนโพสต์ เพราะระบบนะคะเขาก็นำส่งไปให้เนื้อหากับคนที่สนใจเนื้อหานั้นๆ อย่างเช่น ถ้าวันนี้ทุกคนพิมพ์เรื่องเกี่ยวกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทุกคนก็จะเห็นน้ำหวานใช่ไหมแต่วันนี้ถ้าสมมติว่าน้ำหวานใส่แฮชแท็กนักมวยเข้าไป มันก็จะส่งไปให้นักมวยแล้วถามว่านักมวยเขาจะสนใจคอนเทนต์อย่างเช่นคอนเทนต์แบ่งปันเหมือนที่น้ำหวานสอนทำคอนเทนต์ไหมมันก็ซึ่งมีความขัดแย้งกันแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนลองเอาไปปรับดูนะคะ ในส่วนตรงนี้บวกกับอีกหนึ่งอย่างนะคะ ในส่วนของวันนี้ใครที่ทำคอนเทนต์แล้ว ต้องรู้ในส่วนของ เนื้อหาช่องของตัวเองด้วย อย่าลืมเช็คช่องนะคะ การละเมิดนะคะ ลิขสิทธิ์ในช่องนะคะลำโพงนะคะ ตรวจเช็คในหน้าช่องของตัวเอง รวมทั้งวันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเรียนรู้แนวทางในเรื่องของการทำคอนเทนต์หรือว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนก่อน สเปะสปะ ไม่รู้ว่าจะตอบคอมเมนต์ยังไง โพสต์อัพเนื้อหายังไง โพสต์กี่โพสต์แล้วก็โพสต์อะไรได้บ้างนะคะ วันนี้สามารถมาเรียนกับน้ำหวานได้เลย คอร์สเรียนนะคะ น้ำหวานจะมีมันนี่นะคะ ในส่วนตรงนี้ถ้าใครอยากเรียนสามารถพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคะ